กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ อยู่กับเกม Roblox ขอเข้าไปก่อนแล้วกันแล้วกันนะฮะ <laughs> เออรีบเข้าเกมมาแล้วมันก็เป็นงี้เลยครับผม อยู่กันในเกม Roblox Map Shrimp Game เออ มันหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับผมที่จริงมันชื่อ Squid Game ไงแปลว่า Squid แปลว่าปลาหมึกไงอันนี้มันก็ใช้ว่า ship ปะอะไรสักอย่างที่แปลว่ากุ้งอ่ะ ไม่ใช่ ship ดิอะไรสักอย่างอ่ะแต่ว่าภาษาไทยมันแปลว่ากุ้งเกมนะ เกมกุ้งอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ใช่ ship ผมจำไม่ได้ว่ะ ตัว S อะตัว S อะเออลืมขอโทษครับ ship นั่นแกะดีว่ะไอสัตว์เอ้ยโอ้โหภาษาอังกฤษโง่ไอสัตว์ เออ อะไรสักอย่างเนี่ยครับผมกุ้งเกมนะฮะเดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ทุกคนก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะผม นั่นแหละ โอเค มา วันนี้เราจะมาเล่น Squid Game กันนะฮะ ขอเล่น Squid Game นะ เออ นี่ตัวเราคาตาคุริฮะ มาเล่น Squid Game นะครับผม พูดอะไรอ่ะเอ้ยเหมือนผม เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เสียง เสียงทีวี ทีวีข้างห้อง ไอ้เหี้ยกูว่าหา เอ้ย โทรศัพท์กูเปิดเสียงเปล่าวะ เออ เฮ้ย นี่เขาทำแอนิเมชันมันดีนะฮะ ก็คือกระแส Squid Game ช่วงนี้มันกำลังมาแรงใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต้องทำการเล่นกันหน่อยจริงไหม มา โกโกวากิซึกิเรดไรเรดไรฮึบเล็กกี้ทำไมเสียงหาย เสียงหายไปไหน ผมสงสัยว่าเสียงหายไปไหน แต่ตอนนี้ผมมีกฎด้วยนะครับผมที่ผลักไม่ได้ผลักไม่โดน กูจะผลักไอ้ดินี่ผลักไอ้ตัวนั่นหน้ากูผลักหน่อยขอผลักหน่อยขอผลักหน่อยเฮ้ยสักคนนั้นต้องโดนกูผลักอ่ะ เออ ผมเล่นไปแล้วรอบนึงนะครับผมก็เลยรู้ว่าเกมเล่นยังไงนะ แต่ว่าเล่นรอบนั้นก็แพ้นะครับผม ขอพักหน่อย ขอพักหน่อย ขี้เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เออ ด่านแรกมันก็ง่ายๆนะครับผม ผลักได้ผลักได้ผลักได้ เอ้ย กูผลักได้ แต่เสียงเกมหายไปไหนวะ ก็ผมไปปิดจากเล่นในเกมนี่เลย มีคนผลักผม ผลัก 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 กดผลัก กดผลัก เฮ้ย เฮ้ย นี่ผลักผมพูดได้ไหมอืมผลักไปได้อะผลักไปได้แล้ว โอเค ผมปิดเสียงเหรอ ก็ไม่ได้ปิดนี่หว่า เสียงเกมอยู่ไหนอะ โอ้ไม่ได้เสียงมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ เสียงเกมอยู่ไหนวะ อ้าวกูงง กูงงว่าเสียงเกมที่จริงมันต้องมีเสียงเกมนะ เออมาแล้ว เสียงเกม โอเคครับนี่ก็จะเป็นดาด แกะน้ำตาลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกะน้ำตาลครับ ผมเป็นคนเอาจริงๆคือมือไม่นิ่งเลยขอดูจะยากเฮ้ยขอรูปง่ายๆปึ๊บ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  อุ้ยวงกลม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เออ ซื้อไหม กี่ Robux เจ็ดสิบเก้า Robux เลยอ่ะเราไม่มี Robux ติดติดกระเป๋าด้วยเลยเหรอ อย่ารีบฮะ มันให้เวลาตั้งนาทีครึ่งนะ ให้ตั้งนาทีครึ่งเราห้ามไปรีบมัน เอออย่าไปรีบอย่าไปเร่งมัน โอ้ยมือสั่นนะ นาทีครึ่ง ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่แต่ว่าถ้าผมได้ลูกลมนะ กูว่ามีมีมีแตกบ้างอ่ะเออ ชุบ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 เรียบร้อยโอ้โหเรียบเนียนเรียบเนียนครับไอ้น้องว่าไงครับไอ้น้องทั้งหลายได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า เฮ้ยไม่ได้เหรอ เสียงเกมเบามาก ขอเพิ่มเป็นระดับสองแล้วกันนะครับผม แล้วก็ปิดเพลงที่ น่าจะเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ด้วยแล้วกัน เออ โอเคสามารถไปดูผู้เล่นได้นะครับผมผมซื้อ อันนี้มาเฮ้ยหวีน้ำผึ้ง อ๋อกินกินขนมปังกินขนมปังสามารถซื้อได้อืม ใช้เครื่องมือนี้ผ่าน ผ่านแผ่นกระจกหมดอายุหลังจากใช้แผ่นหนึ่งอ๋อ ก็คือต้องซื้อเรื่อยๆมีหน้ากากให้ซื้อแล้วก็อ๋อพวก game pass ต่างๆนะครับผม แต่ ผมซื้อแค่ไอ้ผักไปอันเดียวพอ เออผักไปอันเดียวนอนเลย เออพวกนายนี่มัน กระจอกจริงๆเฮ้ย มีมีดครับ มีมีดกูฟัน เหมือนมันอันนี้มันจะสุ่มเหตุการณ์นะครับผมตอนเราพักอยู่อะว่า ใครจะใครจะนั้นนะผมมันจะแจกมีดอะเอาง่ายๆอะพูดงี้ดีกว่า มันจะสุ่มเหตุการณ์แจกมีดตอนระหว่างพักนะครับผมแล้วก็เราก็จะทำการสามารถฆ่าได้เลยนะครับผมเพื่อ เป็นการลดประชากรผู้เล่นนะเราก็จะได้ผ่านเวลาต่อไปมึงไม่มีมีดหรอไม่มีมีดหรอไอ้น้องไม่มีมีดหรอ ฟัน หนึ่งศูนย์สามต้องโดนโก หนึ่งศูนย์สาม อืม อืมโอ้ยเกือบตายแล้วมึงอะรอดตัวไป เฮ้ยเต้น เต้น จำจำทานอสได้จำทานอสได้ต้องเต้นต้องเต้น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เยอะตื้อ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 ติดลิขสิทธิ์เปล่าวะตื้อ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 ปิดไปก่อนกูไม่ไว้ใจ <laughs> ปิดไปก่อนปิดไปก่อนรอ เปิดสักนิดมา ช่างมันนะ งางี้ที่มูที่โปตามานตามมูตามีเฮ้ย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 ทำไมทุกคนเร็ว อย่าครับเน็ตห้ามแหลกครับผมนี่คือให้เลือกห้องนะห้องมันจะสุ่มเปิดว่าให้เข้าไปกี่คนกี่คนนะครับผม สองคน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 เรียบร้อยเพื่อนโอ้โหขอบคุณมากกดจุ๊บทีจุ๊บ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  สองสองคนที่อยู่ด้านนอกดิไอ้พวกนู้นไอ้พวกนู้นหาไม่ได้หาไม่ได้หาไม่ได้ดิหาไม่ได้ไอ้นู้นได้แล้วไอ้พวกนี้หาไม่ได้ครับ เอาไงเอาไงเอาไง เอาไง เรียบร้อยครับโดนไปแล้วครับโดนกำจัดไปอีกสองคนนะนอนแน่นิ่งเลย ฮ่า ไอ้พวกน้องอันนี้เล่นประมาณสามรอบปะถ้าจำได้นะ เออเล่นประมาณสามรอบครับมันก็จะวนอยู่มันเข้าห้องประมาณสองถึงสามคนนะครับผม ไม่น่ามีหนึ่ง สำหรับผมนะผมว่าไม่น่ามีหนึ่ง สามคนสามคนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ อีกคนนึงสวยโอ้โหกูมีดวงการเล่นเกมอะไรพวกนี้จังเลยสองที่สองที่เฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไปแล้วไอ้นั่นไปแล้ว ไอ้นั่นเข้าไปแล้วครับเข้าตามยังไง โอ้โหโดนมีคนโดนยิงครับ โดน โดนยิงไปอีกสองคน โอ้ เอาตรงๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบเกมอะไรอย่างนี้เลยเว้ยเออที่มันต้องเอาชีวิตรอดแล้วแบบทรยศเพื่อนทรยศอะไรอ่ะ ผมไม่ชอบเลยไม่มันในโลกนี้ก็ไม่น่ามีใครชอบอย่างผมอ่ะ มัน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 โหดร้ายเกินไปนะสำหรับผมอ่ะมันโหดร้ายมาก เหลือเก้าคนครับ จากสามสิบคนอ่ะ สามคนสามคนทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้ ต้องการอีกหนึ่ง ต้องการอีกหนึ่ง ต้องการอีกหนึ่งมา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  สวยโอ้โหเกือบไปแล้ว มีใครไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีใครอยู่เลยใช่ไหมโอเคไม่มีเสียงปืนครับแปลว่าน่าจะผ่านหมดนะ โอเค อันนี้เล่นประมาณสามรอบ โอเคครับ เก้าคน ผ่านหมดนะ เงินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย โอเค ผมขออนุญาตซื้อ อันนี้เลย ห้าแสนเยน เพื่อเป็นการเช็คนะ เช็ค อ่า แผ่นกระจกนะครับผม ก็ซื้อไว้ก่อน เพราะตาหน้าจะเป็น น่าจะเป็นแผ่นกระจก มาฮะ เท่าที่ผมจำได้นี่ไงแผ่นกระจกทุกคน เก้าคนเอาไง เครื่องเทส เอาไงทุกคน ต้องมีคนเปิดอะผมไม่อยากเปิดมากเลย <laughs> โคตรเกลียดการเปิดอะ วี ไอ พี มาเติมมาสามร้อยห้าสิบถ้าจะเติมใช้ วี ไอ พี นี่ เรียบร้อยไปหนึ่งครับผม เรียบร้อยไปหนึ่ง ผมใช้ไหม เครื่องเทส สวย สวยอีกหนึ่ง สวยอีกหนึ่ง go go ไป ใช้ดีไหม ใช้นี่ไหมทุกคน ผมใช้ปะ ฮึบ อันนี้ดี อันนี้ดีเพื่อน อันนี้ดี มีใครช่วยกูหน่อยดิ ช่วยกูใช้หน่อย มันใช้ได้ประมาณหนึ่งถึงสองครั้งอะ หนึ่งถึงสามครั้ง ใช้หน่อย เออ ฮึบ สวย ใช้ต่อดิ ใครก็ได้ กูใช้ไปแล้ว อีกไหน สู้ๆหน่อย กล้าหน่อย เออ สวย มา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  มา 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 กดดันวะ กดดันจัด กดดันมาก ไป สักคนนึง สักคน สักคนนึงกระโดด มาไอ้นี่ ไอ้นี่มึงไม่มาเว้ย มึงเหลี่ยม เอ้ย ออกเกมไปเลย กดดันเหรอ ไม่มีใครไปเลย เอาผมยอมใช้อีกอันนึงก็ได้ ฮึบ นี่ดีเพื่อน มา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  เฮ้ย มึงใช้กัน มึง มึงไปกันมั่งดิ ไปกันมั่งดิ ไม่ มึงจะพึ่งกูคนเดียวมึงก็ไม่ได้นะเว้ย ไปกันมั่งดิ โก มึงอะจำโก จำโกอยู่เนี่ย อีกสี่ อีกสี่ สวย ขอบคุณครับ ไป ใครก็ได้ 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 ไป ไอ้เหี้ยผู้เล่นใหม่มึงอย่าเหลี่ยมดิวะ ไป ไป เหี้ยมันไม่ยอมไปอะผมขอใช้แล้วกันไอ้เหี้ยหมดแล้ว ฮึบ อืม เหลือสี่คนนะไปมั่งดีไปมั่งไปมั่งเฮ้ยกูใช้หมดแล้วเฮ้ย โก โก ไป โอ้ยเฮียกดดันมาก กูใช้หมดแล้วเว้ย ไม่มีแล้ว กูไม่มีแล้ว กูไม่มีแล้ว ไปกระโดดไป กระโดดไป ผลักได้ไหมไอ้เหี้ยผลักมาไหมผลักแม่งไปก่อนเลย ไงทุกคนถ้าไม่ถ้าไม่โดดคือไม่ผ่านอ่ะกูไม่สนแล้วเว้ย ไปอีกคนนึงอีกคนนึงไอ้เหี้ยสวย ฮึบ ฮึบโอ้ โอ้ผ่าน อาผ่าน สามคน อ๋อยังเหงื่อมือเปียกเหงื่อ อันนะไอ้นี่มันโดดพลาดนะแต่ว่ามันผ่านได้ไงก็ไม่รู้ว่าทุกคน มันแบบ นะ กดดันมากครับ ผ่านมาสามคน กูสองหนึ่งห้ากูจะไม่เป็น กูช่วยพวกมึงหลายรอบมาก ต่อไปนี้มึงพวกมึงจงช่วยกูเถอะ มา ต่อย ต่อย ไอ้เหี้ยนะผู้เล่น เฮ้ยยอมเหรอ เฮ้ยยอมเหรอขอบคุณครับ เฮ้ยยอมกูเหรอ เฮ้ยยอมกู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจริงปะ เฮ้ย เฮ้ยมึงยอมกู ผมคือผู้ชนะในสควิดเกม เฮ้ยนี่เนี่ยคำเนี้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 ยอันไหนว่าอะไรวะเออ แต่ว่า ผมชนะ วิธีตังสามเอ็มไอ้บ้า ทำไมหน้าจอขาวหมดเลยวะ ฮัลโหล หน้าจอผมขาวหมดเลยอ่ะ มันจะต้องรอหนึ่งนาทีนะผมเฮ้ยไอ้เหี้ยเล่นตอนแรกยังไม่เห็นชนะเลยเพราะว่าไอ้ฉากอะไรวะด่านด่านกระโดดกระจกอ่ะเออผมยอมเสียสละเว้ยเออยอมเสียสละกระโดดไป เพื่อแบบเปิดช่องโอ้โห นี่ผมชนะเว้ย นี่ผมว่าน่าจะบั๊กแหละ น่าจะบั๊กแล้วฮะ เกิด เกิดใหม่ไม่ได้ด้วย เออ ดีเหมือนกัน โอเคครับผม อันนี้ก็มาตามกระแสนะ ผมเล่น Squid Game อะไรเนี่ย ตอนนี้ Squid Game ที่ Netflix ก็ภาคสองกำลังดังเลยนะ ก็มาเล่นดูนิดหน่อยนะครับผมในแบบ Roblox มีเต็มเลย เออ ไปค้นหาว่า Squid Game จบ แค่นั้นแหละ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม เสียงอะไรอ่ะ มันเตือนแล้ว แต่ผมบั๊กไง ผมบั๊กไง แล้วมีเสียงอะไรมาเนี่ย ใครทักแชทมา <laughs> ผมบั๊ก เออ บั๊กยาวเลยครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย บุยบุย